นี่ด้วยรักด้วยความห่วงใยหนุ่มกรรชัยนะ อันนี้พูดตรงๆในฐานะที่ฉันอายุตั้งหกสิบห้าละฉันแก่กว่าเธอสิบกว่าปีอ่ะ ฉันดูด้วยความห่วงใยว่าอย่าไปทะเลาะกับเขาเพราะเขาเป็นคนแค่ตัวเล็กๆอ่ะ เขาเป็นคนแค่ตัวเล็กๆทนายตัวเล็กๆจนๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่มีประโยชน์ไงเข้าใจหรือเปล่าหนุ่มเรามีดีกว่าเขาตั้งเยอะเรารวยกับเขารายได้ของเราปีหนึ่งเป็นร้อยล้าน แต่เขาเป็นทนายเขาต้องรับจ้าง มันเป็นอาชีพของเขา คนมาจ้างเขาฟ้องเขาก็ต้องรับเพื่อเงินไง พัฒนาไม่มีเงินเดือนประจำนั้นหนุ่มต้องเข้าใจตรงนี้นะไม่ได้มีค่าพอที่เราจะไปต่อกรด้วย ถ้าหนุ่มต่อกรกับนายกเนี่ยโอ้โหแม่จะสะใจเลยว่าถือว่ามันศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันใช่ไหม เพราะเขาใหญ่ไง ก็เขามีเตือนไว้ตั้งเยอะเลยว่าถ้าจะทะเลาะอะทะเลาะกับนายพลอย่าไปทะเลาะกับขอทาน ทะเลาะให้ทะเลาะกับนายพลอย่าไปทะเลาะกับขอทาน เพราะว่าเราอะ เรามีศักดิ์ศรีใหญ่กว่าเขาอะพอเราไปทะเลาะกับเขาคนเขามองว่าเราไปรังแกเขา ใจเย็น
ลีน่าจังเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่ออกมาส่งคำเตือนดังๆไปถึงหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสหลังจากเปิดวอเปิดศึกกับครอบครัวเชื่อมจิตและเด็กแปดขวบนะครับโดยลีน่าจังมีการออกมาแสดงความคิดเห็นมองว่าการเคลื่อนไหวของคุณหนุ่มกรรชัยคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งและอีกหลายๆคนเหมือนเป็นการกลั่นแกล้ง คนผู้น้อยโดยเฉพาะทนายความอย่างทนายธรรมราชโดยลีน่าจังบอกว่าสงสารนะเพราะว่าเขาก็ทำหน้าที่ทนายความถูกว่าจ้างก็ต้องว่าความไปนะครับเนี่ยครับโดยมีการบอกว่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยเสียชื่อพิธีกรเบอร์หนึ่งหมดนะครับแล้วก็สงสารทนายธรรมราชนะครับดูเหมือนว่าเราใช้คนหมู่มากและหนุ่มกรรชัยเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงได้รับรางวัลเยอะแยะไม่ลีน่าจังบอกว่ามันได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่านะครับลองไปฟังครับ
ไม่เอาหนุ่มกรรชัย หนู ฟังแม่ลีน่านะ หนุ่มกรรชัยอ่ะ เป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศได้รับรางวัลเยอะแยะ เรตติ้งเป็นอันดับหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับเขา ถ้าต้นอ้อช่างมันต้นอ้อเขาไม่ได้เป็นพิธีกรอันดับหนึ่งเขาก็เป็นอะไรอ่ะเจ้าของมูลนิธิที่ช่วยเหลือเป็นจิตอาสาใช่ไหมช่างต้นอ้อแต่หนุ่มไม่ควรไง โอเควันนี้หนุ่มไปสื่อเขาชอบอยู่แล้วแม่ยังชอบเลยแม่ยังต้องรายงานข่าวของหนุ่มเลยเพราะเรตติ้งมันดีไงหนุ่มเข้าใจหรือเปล่า นี่ด้วยรักด้วยความห่วงใยหนุ่มกรรชัยนะ อันนี้พูดตรงๆในฐานะที่ฉันอายุตั้งหกสิบห้าละฉันแก่กว่าเธอสิบกว่าปีอ่ะ ฉันดูด้วยความห่วงใยว่าอย่าไปทะเลาะกับเขาเพราะเขาเป็นคนแค่ตัวเล็กๆอ่ะ เขาเป็นแค่ตัวเล็กๆทนายตัวเล็กๆจนๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่มีประโยชน์ไงเข้าใจหรือเปล่าหนุ่มเรามีดีกว่าเขาตั้งเยอะเรารวยกับเขารายได้ของเราปีหนึ่งเป็นร้อยล้าน แต่เขาเป็นทนายเขาต้องรับจ้าง มันเป็นอาชีพของเขา คนมาจ้างเขาฟ้องเขาก็ต้องรับเพื่อเงินไง พัฒนาไม่มีเงินเดือนประจำนั้นหนุ่มต้องเข้าใจตรงนี้นะลูกใจกว้างๆอย่างแม่ลีน่าเนี่ยยังมีเอ่อมานั่งไลฟ์สดขายของยังมีเงิน จากที่คน ซื้อของกับแม่มาใช้จ่าย แต่ถ้าเขาไม่เขาไม่ทำอาชีพเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินเพราะไม่ได้มีเงินเดือนกิน หนุ่มใจเย็นๆส่วนต้นอ้อเขาจะบุกไปไปทะเลาะกับแอดมินอะไรก็ช่างเขา เพราะเขาไม่ได้เขาไม่ได้มี ตำแหน่งพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศ หรือรางวัลต่างๆที่หนุ่มกรรชัยได้รับจากเวทีต่างๆใจเย็นๆนะ ภาพออกไปมันไม่ดีนะหนุ่มมันไม่ใช่ภาพดีนะลูก นี่แม่ลีน่าเตือนด้วยความรักและความห่วงใยนะหนุ่มนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีค่าพอที่เราจะไปต่อกรด้วย ถ้าหนุ่มต่อกรกับนายกเนี่ยโอ้โหแม่จะสะใจเลยว่าถือว่ามันศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันใช่ไหม เพราะเขาใหญ่ไง ก็เขามีเตือนไว้ตั้งเยอะเลยว่าถ้าจะทะเลาะอะทะเลาะกับนายพลอย่าไปทะเลาะกับขอทาน ทะเลาะให้ทะเลาะกับนายพลอย่าไปทะเลาะกับขอทาน เพราะว่าเราอะ เรามีศักดิ์ศรีใหญ่กว่าเขาอะพอเราไปทะเลาะกับเขาคนเขามองว่าเราไปรังแกเขา ใจเย็นๆนะหนุ่มนะใจเย็นๆคืออย่าไปให้ค่าเขาอย่าไปทะเลาะกับเขาเพราะว่าการที่เราไปให้ค่าเขาไปโรงพักแล้วก็ไปไป ไปว่าตำรวจว่าคุกคามแล้วไปปกป้อง ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินมันยังเป็นผู้บริสุทธิ์ทุกคนน่ะที่ศาลยังไม่ตัดสินน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์หมดเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเนาะ แล้วตำรวจเขาก็ต้องแบบว่า เอ่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายสมมุติว่าฝ่ายนี้เขายินดีที่จะมารับทราบข้อกล่าวหาเขาอาจจะเลื่อนวันมามารับทราบพิมพ์ลายนิ้วมือก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ตำรวจออกหมายจับ แล้วก็ค่อยนัดวันที่เขาสะดวก กับพมอะไรก็เป็นก็เป็นสิทธิ์ของเขาว่า เขามีสิทธิ์เลื่อนไง แล้วก็เป็นดุลพินิจของตำรวจตำรวจจะไม่ให้ก็ได้แต่ถ้าเขามารับทราบข้อกล่าวหามันก็ออกหมายจับไม่ได้ ส่วนจะเลื่อน ก็เลื่อนได้ เลื่อนได้ไปถึงชั้นอัยการชั้นศาลก็เลื่อนได้แต่มันอยู่ที่ดุลพินิจของอัยการดุลพินิจของศาล ว่าท่านจะให้เลื่อนไหมถ้ามันมีเหตุผลพอศาลก็ให้เลื่อน
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ